สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็ อาจจะพาทุกคนนะครับทุกท่านนะครับ มาดู วิธีและขั้นตอนของการ รับซื้อน้ำยางสดนะครับ ซึ่งก็มีกระบวนการ ต่างๆนะครับ มีขั้นตอนในการดำเนินการ นะครับตั้งแต่กระบวนการ ชั่งน้ำหนักนะครับ กระบวนการทำเนื้อยางสด เนื้อยางแห้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า กระบวนการ รับซื้อการซื้อการขายน้ำยางสดนั้น อาจจะมีขั้นตอนยังไงนะครับจะติดตามกันมันดูเลยนะครับ ตอนนี้เกษตรกรนะครับก็ ชาวสวนยางนะครับ ก็นำยาง ที่เก็บได้ในวันนี้นะครับ เพื่อนำมาจำหน่ายที่ สถานที่รับซื้อน้ำยางสดนะครับ ก็จะใส่ แกลลอนกันมาอย่างนี้ครับ จากนั้นมาสู่ ตาชั่งนะครับ เพื่อชั่งน้ำหนักน้ำยางทั้งหมดที่ได้วันนี้นะครับ
อ๋อร่ำเจ็ดกลึง
จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการกรองน้ำยางนะครับ ลงถังนะครับ ครับก็ตักน้ำยางจากถุงน้ำยางนะครับ เพื่อที่จะ รอไปชั่งน้ำหนักน้ำยางดิบก่อนนะครับ ครับน้ำยางดิบก็ ผ่านการกรองนะครับ จากตะกร้านะครับกรองน้ำยางนะครับ กรองสิ่งสกปรก ต่างๆนะครับ เศษวัสดุต่างๆที่ติดมากับน้ำยางครับ ใช้ช้อนเดียวนี่เนาะ
ประมาณโจร เดี๋ยวแต่เราตัก
ชั่ง ถ้วยน้ำยางก่อนนะครับ จากนั้นก็ตักน้ำยางสดนะครับ ประมาณ1ช้อนชานะครับ เพื่อชั่งน้ำหนัก นะครับอันนี้ก็เป็นน้ำยางดิบอยู่นะครับ
ต้องปลึงเนาะเนาะ ยกเลย
ครับจากนั้นก็เตรียมที่จะเอาเข้าสู่ตู้อบนะครับเพื่อ อบเป็นน้ำยางเป็นยางแห้งนะครับ แล้วก็จะได้นำออกมาชั่งน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็น เนื้อยางที่จะเอาไปคำนวณราคายางนะครับ น้ำยางสดนะครับที่เราเอามาเข้าตู้อบนะครับ ตอนนี้เริ่ม ที่จะแห้งนะครับ แห้งเป็น เนื้อยางแห้งนะครับติดอยู่ก้นถ้วยนะครับ อันนี้ก็รอเตรียมที่จะ นำไปชั่งน้ำหนัก อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์น้ำยางนะครับ เดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ที่เราอบมาตะกี้นะครับก็จะกลายเป็นเนื้อยางแห้งนะครับ จากนั้นก็เข้าสู่การชั่งน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อจะดูว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่เพื่อจะนำมาคำนวณเป็น ราคายางแห้งประจำวันนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือกระบวนการ ซื้อนะครับน้ำยางสดนะครับและก็การคำนวณ เนื้อยางนะครับ ของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ